นี่คือปัสสาวะในวันแรกของการกินยาเม็ดบำรุงตับอึ่งคีนี่คือปัสสาวะวันที่2หลังจากกินยาเม็ดบำรุงตับอึ่งคีนี่คือปัสสาวะในวันที่3ของการกินยาเม็ดบำรุงตับอึ่งคีอย่าทานยาบำรุงตับนี้มากเกินไป เพราะว่าเมื่อกินแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคน นี่คือแคปซูลปกป้องตับที่คนตับไม่ดีตามหา
หากเล็บของคุณมีร่องตามแนวตั้ง ลิ้นมีฝ้าขาวเหนียวและมีรอย ท้องใหญ่ ชอบตด ปากแห้งและขมในปากบ่อยๆ มีกลิ่นปาก เสมหะมากไอ คุณลองทานยาเม็ดบำรุงตับนี้ดู ตอนกลางคืนใช้มัน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณจะรู้สึกแตกต่างออกไป ดีหรือเปล่า ลองดูก็รู้เอง ยานี้สำหรับบำรุงตับไม่ได้ใช้เร็วขึ้น ฉันเสียใจจริงๆ เล็บมีลายแนวตั้ง เล็บเป็นคลื่นไม่เรียบ เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับตับของเรา ตับคือสาระสำคัญที่สะท้อนอยู่บนเล็บ ตับเลือดไม่พอ เล็บจะมีเส้นริ้ว ในขณะที่ตับไม่ดี ยังมีลายเส้นตามแนวตั้งบนเล็บ ปากขมปากเหม็น ปัสสาวะมีสีเหลือง กรน น้ำลายไหล ตาแห้ง มองเห็นไม่ชัด และอาการอื่นๆ นี่คือตับของคุณที่ไม่สามารถขับสารพิษได้ตามปกติ หากคุณมีมากกว่า2ข้อจากข้างต้น อย่ารอช้า ไม่ให้ความสำคัญแล้ว ฟังคำแนะนำของฉัน ลองใช้เงินซื้อขวดน้ำวันนี้ดูสิ นี่คือยาบำรุงตับชนิดแคปซูลที่มีส่วนผสมของหวงฉี กินเสร็จแล้วไขมันพอกตับหายไป คุณจ่ายอีกครั้ง กินเสร็จแล้วรู้สึกสบายตัว ทำงานด้วยความกระตือรือร้นแล้ว คุณชำระเงินอีกครั้ง กินเสร็จแล้วรู้สึกพอใจ คุณชำระเงินอีกครั้ง
วันนี้ราคาก็ช่วยทุกคนลดลงมาแล้ว ไม่ต้องเสียเงินเท่ากับมื้ออาหาร เพื่อนๆที่เคยเดินทางผิด คุณต้องมาลองดู ยาบำรุงตับดีไหม1ขวด2ขวดก็รู้ผลแล้ว สั่งซื้อเลยตอนนี้ จัดส่งฟรีถึงบ้าน เพื่อนๆที่อยากลอง รีบคลิกที่ลิงก์เพื่อดูรายละเอียดเลย
สุดท้ายแบ่งปันอีกครั้ง ไม่ได้แชร์อีกต่อไป เมื่อเร็วๆนี้โทรศัพท์ทั้งหมดถูกบรรจุแล้ว ราคาได้รับการแก้ไขแล้ว ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวจะกลับไปราคาเดิมแล้ว วันนี้สั่งของพรุ่งนี้ได้รับของเร็วที่สุด ที่จริงแล้วโรคไขมันพอกตับเป็นผลมาจากการกินของคุณเอง ฉันจะสอนคุณหนึ่งเคล็ดลับกำจัดไขมันพอกตับให้หมดสิ้น มีเพื่อนที่เป็นโรคไขมันพอกตับอยู่ที่นี่ ฉันอยากจะเตือนทุกคน แรก อย่าคิดว่าไขมันพอกตับเป็นปัญหาเล็กน้อย ผัดวันประกันพรุ่งไม่มีทางรักษา รอจนกว่าท้องจะใหญ่เหมือนคนท้อง ไม่สามารถลุกจากเตียงได้ เดินไม่ได้ แล้วจะเสียใจทีหลัง ที่2โรคไขมันพอกตับไม่สามารถหายได้เอง และมันยังค่อยๆแผ่ขยายจากท้องไปทั่วร่างกาย หลังจากนั้นจะมีปัสสาวะสีเหลืองตามมา ชอบตด ปากแห้งปากขม กลิ่นปาก ผมมัน ตาแห้ง เหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย ควรให้ความสำคัญตั้งแต่เนิ่นๆ การแทรกแซงแต่เนิ่นๆ ที่ 3 อย่าอดอาหารเด็ดขาด อย่าครอบแก้วเด็ดขาด กัวซา อย่าอาบแดดที่หลังเด็ดขาด อย่าใช้วิธีการพื้นบ้านเด็ดขาด หากคุณคิดว่าโรคไขมันพอกตับไม่สามารถปรับปรุงได้เลย ตั้งใจที่จะปล่อยไปตามนั้นแล้ว งั้นเธอเจอฉันถือว่าโชคดีมาก ที่จริงแล้วโรคไขมันพอกตับสามารถกลับคืนได้ วันนี้ฉันขอให้คำมั่นสัญญากับทุกคนที่มีไขมันพอกตับ ถ้าไม่กำจัดไขมันพอกตับของคุณออกไป ใช้วิดีโอนี้เป็นหลักฐาน ผมจะชดใช้ให้คุณจนถึงที่สุด ฉันไม่สนใจว่าคุณจะมีพุงใหญ่แค่ไหน ยังคงปากแห้งและขมในปาก รู้สึกไม่มีแรง เหงื่อออกง่าย ทานข้าวจนเหงื่อออกเต็มหัว ฉันบอกคุณ ยิ่งคุณมีผลลัพธ์แบบนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ฟังคำแนะนำของฉัน ลองใช้เงินซื้อขวดน้ำวันนี้ดูสิ นี่แหละคือแผ่นทรงปักกี้และหว่างกี กินเสร็จแล้วรู้สึกผ่อนคลาย ทำงานกระฉับกระเฉงขึ้น คุณจ่ายอีกครั้ง กินเสร็จแล้วรู้สึกพอใจ คุณชำระเงินอีกครั้ง ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้ เนื่องจากวิธีนี้ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆแฟนคลับหลายแสนคนแล้ว ยังได้รับคำชมและแฟนคลับเหนียวแน่นจำนวนมาก พวกเขายินดีที่จะช่วยฉันเผยแพร่วิธีการหลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว ไม่พูดมาก คุณคลิกที่รูปโปรไฟล์ของฉันเพื่อสั่งซื้อหลายกล่อง ไขมันพอกตับหายแล้ว สบายตัวขึ้นแล้ว คุณจะกลับมาเอง ขอบคุณ